สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึ่งนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะโลกอันสมบูรณ์แบบใน EP ที่ 222 อันเองก็เมื่อหลังจากไปแล้วก็เป็นศึกบุปผาเนาะแล้วก็สือห้าวก็ช่วยอีกคนนึงหนีไปแล้วก็ตอนนี้กำลังจะจัดการกับศัตรูคู่อริเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อของการ
อือหือ ใช่
reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่ 222 นะครับ
ตอนที่ 222
ตอนสงครามโบราณอมตะ วิชาสวรรค์วัฏจักรหกวิถีช่วยได้ วิชาต่างแดนโดยธรรมชาติ เคยกดดันผู้แข็งแกร่งมากมาย และวิชาสวรรค์โอทการของตระกูลเฟิง ก็มาจากต่างแดนเช่นกัน
เขตแดนมายาวิถีพูดผี
อ๋อ
คนเสียเทียน
หกวิถี อ๋อที่มันจะมาหาโอสถแล้วโดนแย่งไปใช่ไหม
ว้าว
เริ่ม มาแล้วกับความอืดอาดยืดยาด
ไททัน50 เมตร
เจ้าก็แค่ปราณเซียนสองสายคิดจะทำลายขุมนรกแปรรักเหรอ ขุมนรกห่วยๆของเจ้าเนี่ย ก็แค่ลอกมาผิวเผิน จะเทียบกับวิชาสวรรค์วิถีพูดผีได้ยังไง
อ๋อคือนางเองเหรอ
อ๋อโอเค
วิชาวัฏจักรหกวิถี ทำไมถึงให้หวังชีเก็บของดีเช่นนี้
จะทำลายสามบุปผาของเขา แค่วิถีพูดผียังไม่พอ
หกโลกาหลอมเป็นหนึ่งวิชาสวรรค์วัฏจักรหกวิถีผันแปรที่หนึ่ง
ฮะ วิชาชั่วร้ายอะไร ถึงกับสะกดวิชาของบรรพบุรุษตระกูลเฟิงได้ ทุย
ก็
สวรรค์กับสารพัด
ถือเฉย
เออ เอา มาช่วยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเสริมว่ะ
เสริม
ขุมนรกแปรลักษณ์เขตแดนสามบุปผาของเฟิงสิงเทียนที่แปรเปลี่ยน
เจ้าสามคนร่วมมือกัน แล้วก็เข้ามาเลยสิ เข้ามายังเขตแดนของข้าจะได้ดับสิ้นทั้งจิตวิญญาณ หลบเข้าไปในเขตแดน แล้วก็จับเต่าในไหพอดีแพ้แล้วยังกล้าเห่าอีก
ภายในอุโมงค์วังใต้ดิน
เขตแดนอนธการนี้ เยสวรรค์ก็ไม่อาจสืบสอบได้ เขาอยู่นี่
เหมือนเข้าบ้านผีสิง
ทำเลย
นักรบตระกูลหวัง เจ้ากล้าสู้ตัวต่อตัวกับข้าหรือไม่
ข้าเป็นใครเหรอ เดี๋ยวเจ้าก็ได้รู้เอง
ฮะ ใจเย็นๆ เชิญเลย เราสองคนเป็นแค่ผู้ชม
เออ
แหม่นี่
มึงก็กลัวแพ้แล้วสิแม่
เออกลัวเหมือนกันนะ
ถูกขังอยู่ในเขตแดนของข้า วิชาสวรรค์นั่นใช้ไม่ได้แล้วสิ
บัตรมารอนธการกันวิชาสวรรค์อนธการโบราณ
จะอวดดีอะไรอีก
ตาข่ายอัศนีเก้าฝาวิชาจักรพรรดิอัศนี
ดูให้ดี ใครขังใครกันนะ
อืม ดูให้ดี
เฟิงสิงเทียนเคยอาบโลหิตหงส์กายเนื้อไม่ด้อยไปกว่าเจ้า คนผู้นี้มีศักยภาพเช่นไรแน่
เฮ้ย
วังไท่สวีตำหนักใหญ่
คุณชายเฟิง ลุกขึ้นมาสู้กันก่อนสิ
อืม
อาหก ช่วยข้าด้วย
เรียกด้วย
แพ้ให้กับเด็กที่ยังไม่บรรลุสามบุพา
เฟิงเจ้าระดับสยบตนขั้นสุดยอด
ตำแหน่งอัจฉริยะของเจ้า สมควรยกให้คนอื่น
อาหก หากข้าได้ผลธรรมมาทั้งหมด ใครจะกล้าชิงตำแหน่งอันดับหนึ่งกับข้า
เจ้ามันคนไม่เอาไหน
เฟิงเจ้าวัยเยาว์
เฟิงเจ้าเอ้ย บุตรคนที่หกของตระกูลเฟิง ในวัยเยาว์นั้นเจ้าต้องจำศีลอด ลอกคราบเกิดใหม่ในระดับเทพสวรรค์ วันที่ออกจากรังแสดงพลังออกมา รุ่นเดียวกันไม่มีใครเทียบได้ กระหายการเข่นฆ่าเป็นคมมีดให้ตระกูลเฟิงขนานนามว่าเฟิงโห
เอาชนะตระกูลเฟิงเรา นี่คือบทลงโทษ
แย่แล้ว เข้าทางตระกูลเฟิง
เพิ่งจัดการคนตระกูลสือไป วิชาสวรรค์วัฏจักรหกวิถีก็ปรากฏขึ้นอีกแล้วเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายจริงๆ <laughs> เห็นหรือยัง ที่อาหกชอบก็คือเด็กที่ยิงในศักดิ์ศรีเช่นนี้ล่ะ สยบ
วิชาสวรรค์อนธการนี้มาจากที่ใดกัน ถึงทำให้คนกลายเป็นสภาพนี้ได้
คล้ายกับสิ่งมีชีวิตที่ถูกต่างแดนแปดเปื้อน
เสี่ยวเร่ เมื่อก่อนชอบมาเล่นกับอาเฟิง ตอนหลัง ทำไมถึงไม่มาเกาะเซียนกระวานอีกเลย แอบฝึกปราณเซียนสามสายลับหลังอาเฟิงอีกแล้วใช่ไหม หอมมาก
ไรดันซะ
ดูดเหรอดูดดูด
เสวียนขุน เจ้าก็มีปราณเซียนสามสาย แถมมีกายเนื้อแข็งแกร่งเจ้าจะมีประโยชน์อีกเยอะ อาเฟิงชอบอยู่ไม่น้อย <laughs> เหล่าดอกไม้ตูมของสำนักแต่ละคนต่างสดอ่อนชุ่มฉ่ำมาอยู่ที่นี่กับข้า ให้ตระกูลเฟิงใช้งานชั่วนิรันดร์ไม่ดีกว่าเหรอ
ท่านทำเช่นนี้ สำนักเทพสวรรค์ต้องไม่ปล่อยท่านแน่
โอ้โห ว่าแต่ใครจะรู้ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ กระดูกปะนะ
เออน่าจะกระดูก กระดูกอะไร
กุญแจกระดูก
แจกระดูก
ในนี้เหรอ รวม
รวมเข้ามาอ่ะ
สืบทอดหกวิถีอย่างเจ้า มีของล้ำค่าเช่นนี้ ควรมีคนที่เข้าใจการใช้งานมันอย่างแท้จริง
หาเทาส่งข้าไปสาเซียน
ยังไม่ถึงตาเจ้า
จนกูเกือบลืมไปแล้วนะว่ามีน้องอยู่นะ
ดิ้นรนเฮือกสุด
รัตติการแปลหลักเขตแดนสามบุปผาของเฟิงเจ้า อุกาบาตสวรรค์วิชาสวรรค์รัชการโบราณตระกูลเฟิง
พวกนกน้อยทั้งหลาย จงโบยบิน ดูสิพวกเจ้า จะบินไปไหนได้อีก
ไปเร็ว
ไม่มีที่ให้หนีได้เลย
ต้องสู้แล้ว
เนี่ยเหรอสัตว์เสียงข้างหลัง
ตอนนี้นะ
นี่ไงไปละ เนี่ยสัตว์เสียน เอาละ
บรรพชนผีเสื้อโบราณ
ว้าว
โบราณอมตะเป็นปราณเซียนที่น่าสะอิดสะเอียน ที่นี่อยู่นานไม่ได้แล้ว รีบส่งมา
บรรพชนผีเสื้อ
โอ้โห
ใหญ่มาก
ศพผีเสื้อโบราณประทับระดับเซียนแท้
ผีเสื้อโบราณ
ต้องเหมือนโปเกมอนเหมือนกัน
ไม่
โดนแล้วป่ะพูดมาก อันนี้ เอาละ
เอาพังแล้ว
เอาพังเลย แดนสามภูผา
ของเสื่อมสลาย มีอานุภาพถึงเพียงนี้เชียว
ไปพูดมาก ยูเวน
รสชาติของการถูกกดดัน เป็นยังไงบ้าง
เป็นเจ้าเหรอเนี่ย มหันตภัยใกล้มาถึงพวกเจ้าหนีไม่พ้นแน่นอนงั้นก็ฝังไปกับข้าให้หมด
มาเหอะกี่มหันตภัยอ่ะกูผ่านมาหมดแล้ว
เฟิงสิงเทียน ถึงตาเจ้าแล้ว
ไปให้หมดเดี๋ยวคุณเฟิร์
องค์การใหญ่ถูกสังหาร
เครื่องรางชีวิตตระกูลเฟิง
คุณหยวนชิงกับผู้สมคบคิด ต้องไม่รอดแม้แต่คนเดียว
เขาถล่ม
รีบหนีแล้ว
นี่คือการสืบทอดเผ่าผีเสื้อจักรพรรดิเราใช้โลหิตนำพา กายเนื้อของข้ากำลังจะแปรเปลี่ยนคงต้องหลับไหลเสียแล้ว
หลับไหล
จะช่วยข้าได้มากเลย จะนอนหลับอีกแล้วเหรอ
ได้พลังมาแล้วก็หลับต่อ
พวกนี้อะไรที่อยู่ข้างในนี่ชอบหลับตลอดเวลาเลย
เดี๋ยวเข้า
ฝั่งนี้ ยังไม่หนีอีก
เกิดอะไรขึ้น
ศัตรูใกล้มาถึงผู้ศึกษาทุกคนรวมตัวกัน
เขาห่วงมาสนามรบพิเศษ
สนามรบพิเศษ
ถุงเอกภพเลิศล่าสมบัติโบราณที่เร่ร่อนในต่างแดน
ถุงเอกภพเลิศล่า มันสูญหายไปในต่างดินแดนตอนสงครามโบราณอมตะ
กองทัพใหญ่ต่างดินแดนมาเยือนแล้ว
กองทัพใหญ่ต่างดินแดน
อย่าแตกตื่น กำแพงเขตแดนฟ้าดินยังไม่พังทลายศัตรูยังคงถูกสกัดไว้ข้ามาไม่ได้
นึกไม่ถึงว่ายุคสมัยผลัดเปลี่ยน
แม่หลิวก็ได้
เจ้าก็ยังอ่อนแออยู่เช่นเดิม
ใครกัน
แต่เสียงแม่หลิวนะ ไม่ใช่ละ เอ้า
เฟิงเจ้าผู้แข็งแกร่งตระกูลเฟิงเพราะวิชาสวรรค์อนธการโบราณนิสัยเขาจึงผิดเพี้ยน
ใครเนาะ
ใครกันตอนแรกคิดว่าแม่
ใครกันเนาะ
ผู้มาจากต่างแดน
หลิว แต่ดูแล้วคงน่าจะไม่ใช่เนาะเป็นแนวแบบภูตผีนะก็ต้องมาเราดูกันว่าเป็นใครแต่ก่อนอันนี้ก็เป็นการแบบว่าจัดการตระกูลเฟิง
ใช่
ไปแล้วเรียบร้อยนะตอนแรกก็ไอเฟิงเสียนเทียนเนาะพอจัดการปุ๊บก็มีเหมือนเป็นผู้โสของเขามาใช่ไหม
เออเขาเรียกเอาหกมา
เรียกอาหก
เอาหก
เออ
เฟิงเจา
มา เอาหกก็ขั้นสุดจะเอาหมดทุกอย่าง
อืม
สุดท้ายก็ได้น้องผีเสื้อนี่แหละที่แบบว่าช่วยไว้เนาะอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบจัดการไปได้แล้วก็จนออกมาข้างนอกนี่แหละก็อยู่ดีก็มีแบบผู้บุกรุกมาอีก
ช่วยไว้เออ
อืม
อือหือ
ก็ไม่รู้ยังไงก็ต้องไปรอติดตามกันต่อเนาะนะครับโอเคแต่นี่ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Anime โลกอันสมบูรณ์แบบใน EP ที่ 222 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ